ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน โรงเรียนวัดแหลมทอง
ทวยเทพไทยประทานองค์ลงสู่หล้า เป็นปิ่นปกไพร่ฟ้าประชาสยาม คือมิ่งขวัญจักรีวงศ์คู่องค์ราม เจิมพระนามสมเด็จสุทธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ทรงงามพักตร์ผ่องเพ็ญเด่นดารา ประกายดาวดังดวงเนตรเปี่ยมเมตตา ปวงประชาล้วนจงรักเทิดภักดี พระปรีชาองอาจชาตินักรบ ราชน้องนพเทิดองค์พระทรงศรี พระคู่ขวัญคู่บุญญาคู่บารมี พระบรมราชินีศรีชาติไทย พระดังเพชรเลอค่ามาจากสรวง มาสู่ปวงทวยราษฎร์เป็นวาสนา ขอพระเกียรติกล้าก้องทั่วท้องนภา เป็นจอมใจราชาคู่บารมี